안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER กันนะครับกับเรื่องนี้เรื่องแรกเลย member จาก BABYMONSTER นะครับถูกเสนอชื่อเข้าชิงจาก Stars Poll Awards นั่นเองนะครับกับหัวข้อรางวัล Favorite Female Artist นั่นเอง คนแรกเลยนะครับที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงเป็นนอมินีนั่นก็คือ Chiquita นั่นเองนะครับหรือว่าน้องแคนนี่จาก BABYMONSTER มักเน่น้อยแห่งเบมอนนะครับเข้าชิงพร้อมกับธงของประเทศไทย มาแรงมากๆเลยนะครับใครที่ชื่นชอบน้องแคนนี่ของเราก็อย่าลืมไปตามโหวตทั้งในทวิตแล้วก็ใน Facebook กันได้เลยนะครับในเบมอนเนี่ยไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียว ไม่ใช่เพียงแค่ Chiquita หรือน้องแคนนี่นะครับยังมีอีกหนึ่งสาวจาก BABYMONSTER ด้วยเช่นเดียวกันนะก็คือ Ahyeon สำหรับ Ahyeon นั้นนะครับก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงสำหรับ Favorite Female Artist เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมกับธงชาติของเกาหลีใต้ด้วยใน BABYMONSTER จากทั้งหมด 7 คนนะครับตัวแทนของวงอย่าง Ahyeon และ Chiquita ถูกเสนอชื่อมาจาก Stars Poll Awards และในตอนนี้นะครับในวงการ K-pop เนี่ยเด็กไทยนะครับก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงเนี่ยถึง 2 คนด้วยกันนั่นก็คือ Chiquita แล้วก็พี่ลิซ่านั่นเองนะครับจาก Blackpink คนพี่ก็สุดปังคนน้องนะครับอย่าง Chiquita เนี่ยก็สุดปังไม่แพ้กัน ตอนนี้นะครับ top 10 ฝั่งการโหวตของ Twitter Voting เนี่ย Chiquita อยู่ในอันดับที่ 5 กันเลยนะครับติด top 5 มา และ Ahyeon อยู่ในอันดับที่ 7 ซึ่ง top 5 เนี่ยก็จะมีคนไทยในตอนนี้ฝั่ง Twitter Vote เนี่ยถึง 4 คนด้วยกันนะก็คือเฟิร์นเบกกี้ลิซ่าอยู่ในอันดับที่ 1 2 3 และอันดับที่ 5 เป็นของ Chiquita มาแรงมากเหมือนกันนะครับน้องเล็กของเรา และในฝั่ง Facebook Voting นะครับ Chiquita ก็อยู่ในอันดับที่ 6 ติด top 10 มาด้วย ใกล้ๆกันเลยนะครับกับพี่ลิซ่าโดยลิซ่าอยู่ในอันดับที่ 7 และ Ahyeon อยู่ในอันดับที่ 10 เบมอนติด top 10 มาหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Voting หรือว่า Twitter Voting เองก็ตาม เหล่าแฟนเบมอนทุกคนอย่าลืมตามไปโหวตให้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือว่าใน Twitter ของ Star Poll Awards อีกหนึ่งเรื่องของเบมอนที่จะมาอัปเดตกันก็คือในตอนนี้นะครับ BABYMONSTER ได้เปิด Discord และก็เพิ่มอีโมจินะครับซึ่งเป็นชื่อของเด็กๆใน member แต่ละคนเรียบร้อยแล้ว และก็มี Ahyeon เข้ามาด้วยนะครับทุกคนนั่นหมายความว่าใครที่ยังไม่เชื่อมั่น ตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรแล้วเบมอน 7 คนแน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ Official Discord Opening มาแล้วเรียบร้อย ไปเล่นไปใช้กันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อวง ชื่อ member แต่ละคนที่ถูกออกแบบดีไซน์มาได้เข้ากับ member มาก ๆ แล้วก็มีอันอื่น ๆ ให้เล่นอีกมากมายเลยตามไปกันได้นะครับ ใครเห็นใครเล่น Discord มากันแล้วบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ 안녕.